เธอถูกทิ้งในวันแต่งงานต่อหน้าผู้คนนับร้อย แต่ใครจะรู้ว่าคนแปลกหน้าที่ช่วยเธอจากฝนในคืนนั้น แท้จริงแล้วเขาคือเศรษฐีลับ ที่ซ่อนความลับอันตรายไว้ในใจ ความรักครั้งนี้จะเป็นปาฏิหาริย์หรือกับดักแห่งชะตา และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงสาวยืนอยู่หน้าพิธีแต่งงาน เสียงเพลงบรรเลงเบาๆในโบสถ์ที่ประดับด้วยดอกกุหลาบขาว กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยอวนไปทั่วอากาศ ทุกคนจับจ้องมาที่เธอ แต่เจ้าบ่าวไม่มา นาฬิกาเดินต่อ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในหมู่แขก บางคนหัวเราะเบาๆ บางคนมองด้วยความสงสาร หัวใจของเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ความอายแล่นขึ้นมาจนถึงลำคอ แม่ของเธอพยายามเดินเข้ามาหา แต่เธอกลับถอยหลัง น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตา โทรศัพท์ในมือเธอสั่น ข้อความเดียวจากเจ้าบ่าว ขอโทษฉันไม่พร้อม โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงดนตรีหยุดลงทันที แขกเริ่มลุกออกจากที่นั่ง เธอยืนอยู่คนเดียว กลางดอกไม้ที่กำลังร่วงหล่น ผ้าคลุมหน้ายาวสีขาวสะบัดไปตามลม จากวันแต่งงานที่ควรมีความสุข กลับกลายเป็นวันที่น่าอับอายที่สุดในชีวิต เธอเดินออกจากโบสถ์ ฝนเริ่มตก หยดน้ำเย็นเฉียบตกกระทบไหล่ รองเท้าส้นสูงของเธอจมลงในโคลน ชุดแต่งงานสีขาวเปื้อนดิน จนกระทั่งชายแปลกหน้าคนหนึ่งยื่นร่มให้ เขามีรอยยิ้มอ่อนโยน แต่สายตากลับลึกลับจนเธอต้องหันมองซ้ำ คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้คนเดียว เสียงของเขานุ่มแต่มั่นคง เขาถอดเสื้อสูทคลุมให้เธอ เธอมองหน้าเขา หัวใจยังสั่นไม่หยุด แต่ในแววตาของเขามีบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ คืนนั้นเธอและเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ เสียงฝนตกกระทบกระจก กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นปนกับความเศร้าในอากาศ เขาเล่าเรื่องของตัวเองทีละน้อย เหมือนคนที่พยายามซ่อนความจริงบางอย่าง จนกระทั่ง เขาหยิบกล่องกำมะหยี่ออกมาวางบนโต๊ะ ในนั้นมีแหวนเพชรเม็ดงาม และคำพูดที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นทันที แต่งงานกับฉัน เสียงของเขาเรียบง่าย แต่หนักแน่นจนเธอต้องเงยหน้าขึ้นมอง แววตาของเขาไม่มีความล้อเล่น ไม่มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ มีเพียงความจริงใจที่แปลกประหลาดและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เธอหัวเราะเบาๆทั้งที่น้ำตายังเปื้อนแก้ม คุณพูดเล่นใช่ไหมเราเพิ่งเจอกันไม่ถึงชั่วโมง เขายังคงมองเธอ นิ่ง ลึก จนเหมือนมองทะลุหัวใจ ผมไม่ได้ล้อเล่นเขาพูดช้าๆ บางครั้งคนแปลกหน้าก็เข้าใจกันมากกว่าคนที่เรารู้จักมาทั้งชีวิต เสียงฝนข้างนอกดังขึ้น ร้านกาแฟเริ่มเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงพยักหน้า บางทีเพราะอยากหนีจากความอับอาย บางทีเพราะในสายตาของชายคนนั้นมีบางสิ่งที่เธอไว้ใจโดยไม่เข้าใจเหตุผล วันต่อมา พวกเขาจดทะเบียนกันในสถานที่เล็กๆริมทะเล ไม่มีแขก ไม่มีดอกไม้ มีเพียงเสียงคลื่นและลมที่พัดแรงจนผมของเธอปลิว นิ้วของเธอสวมแหวนที่แวววาวเกินกว่าที่จะเรียกว่าเรียบง่าย เธอคิดว่าอาจเป็นของปลอม เพราะชายคนนี้แต่งตัวเหมือนคนธรรมดา กางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเรียบๆ แต่แววตาเขากลับไม่ธรรมดาเลย หลังพิธี เขาพาเธอขึ้นรถสีดำเงา รถที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เข้ากัน กลิ่นหนังแท้ในรถหรู เครื่องยนต์ที่เงียบสนิทแต่ทรงพลัง เขาไม่ได้พูดอะไรตลอดทาง เพียงเปิดเพลงเบาๆที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบ รถแล่นเข้าสู่ถนนส่วนตัว ประตูเหล็กขนาดใหญ่เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นคฤหาสน์หลังมหึมาที่ตั้งอยู่กลางสวนกว้าง เธอหันมามองเขา นี่มันที่ไหนกัน เขาหันมาสบตาเธอ ยิ้มบางๆ บ้านของเรา เธอตกใจจนพูดไม่ออก หัวใจเต้นถี่ มือเย็นเฉียบ เขาเดินลงจากรถและยื่นมือมาให้ ผมอยากให้คุณรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เมื่อเดินเข้าไปในคฤหาสน์ ทุกสิ่งรอบตัวคือความหรูหราที่เกินจินตนาการ เพดานสูงแต่งด้วยโคมระย้า ภาพวาดศิลปะเรียงรายเต็มผนัง เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในห้องโถงใหญ่ เธอหยุดที่บันไดหินอ่อน มองไปยังรูปภาพบนผนัง ภาพนั้นคือชายคนเดียวกับที่ยืนข้างเธอ แต่ในชุดสูทหรูท่ามกลางงานเลี้ยงใหญ่ คุณเธอพยายามพูดแต่เสียงแผ่ว คุณเป็นใครกันแน่ เขายิ้มมุมปาก เดินเข้าไปใกล้ช้าๆ จนระยะห่างระหว่างกันเหลือเพียงลมหายใจเดียว ผมชื่ออาคิน เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น และผมคือเจ้าของทุกอย่างที่คุณเห็นในที่นี่ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ความจริงเริ่มคลี่ออกเหมือนม่านที่ถูกเปิด ภาพในหัวเธอปั่นป่วน ชายคนที่เธอคิดว่าเป็นเพียงคนแปลกหน้า กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ปิดบังตัวตนไว้ เธอกัดริมฝีปาก คุณหลอกฉันทำไม เขาเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาเศร้าลึก ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอก ผมแค่อยากให้มีใครสักคนที่รักผม โดยไม่รู้ว่าผมคือใคร คำพูดนั้นทำให้เธอเงียบ ในหัวมีแต่เสียงลมหายใจของทั้งคู่ อากาศในห้องหนาวเย็น แต่หัวใจของเธอกลับร้อนรุ่ม เธอไม่รู้จะเชื่อเขาหรือไม่ เพราะทุกอย่างดูเหมือนฝันที่พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ และในขณะที่เธอกำลังสับสน เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขามองหน้าจอเพียงเสี้ยววินาที ก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเข้ม มีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้เขาพูดเบาๆ แล้วเดินหายเข้าไปในห้องอีกฝั่งของคฤหาสน์ เธอยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเงียบที่กดดัน หัวใจเต้นแรง ราวกับสัญชาตญาณกำลังเตือนว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอยืนอยู่ในห้องโถงใหญ่ แสงจากโคมระย้าส่องกระทบพื้นหินอ่อนจนแสบตา เงาของเธอสั่นไหวบนผนัง เสียงหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอพยายามตั้งสติ แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับชวนให้สับสน คฤหาสน์ที่ใหญ่เกินไป ความเงียบที่เย็นเฉียบจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง เธอเดินช้าๆไปตามทางเดินยาว มือสัมผัสผนังอิฐเย็นเฉียบ ประตูแต่ละบานที่ผ่านไป ล้วนปิดแน่นราวกับซ่อนความลับบางอย่างไว้ เสียงฝีเท้าดังสะท้อน เธอหยุดหันกลับทันที ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่เธอสาบานได้ว่าได้ยินเสียงจริงๆ เธอเร่งเดินเร็วขึ้น หัวใจเริ่มเต้นถี่ ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ประตูไม้บานหนึ่งแง้มอยู่ ภายในมีแสงไฟสลัวลอดออกมา เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะผลักเข้าไปเบาๆ ในห้องนั้นเต็มไปด้วยเอกสารและรูปถ่าย ทุกภาพมีใบหน้าของเธอ ตั้งแต่เธอยังอยู่ในมหาวิทยาลัย จนถึงภาพล่าสุดที่เธอยืนอยู่หน้าโบสถ์ในวันแต่งงานที่ถูกทิ้ง มือของเธอสั่น ภาพทุกใบเรียงรายอย่างประณีต เหมือนมีใครบางคนเฝ้าติดตามเธอมานานหลายปี นี่มันอะไร เสียงของเธอแทบไม่หลุดออกจากปาก ทันใดนั้น เสียงประตูด้านหลังปิดลงอย่างแรง เธอสะดุ้งหันกลับ เขายืนอยู่ตรงนั้นอคิน สีหน้าเขาเย็น สายตานิ่ง แต่มีบางอย่างในแววตาที่เธออ่านไม่ออก คุณแอบตามฉันงั้นเหรอ เสียงของเธอสั่นด้วยทั้งความกลัวและโกรธ เขาเดินเข้ามาใกล้ ผมไม่ได้ตามคุณ ผมแค่เฝ้าดูคุณ ต่างกันตรงไหน เธอตะโกน คุณรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับฉันได้ยังไง เขามองเธอเงียบๆ ก่อนจะพูดช้าๆ เพราะคุณเคยช่วยผมไว้ เธอขมวดคิ้ว ช่วยคุณ หลายปีก่อน ผมประสบอุบัติเหตุรถชนกลางฝน คุณเป็นคนเดียวที่หยุดรถลงมาช่วยทั้งที่ไม่มีใครกล้า ภาพในความทรงจำของเธอเริ่มย้อนกลับมา คืนฝนตกหนัก ชายคนหนึ่งนอนจมเลือดข้างถนน เธอเรียกรถพยาบาล และรอจนเขาถูกส่งถึงโรงพยาบาล คุณเธอพูดเบาๆ คือชายคนนั้น เขาพยักหน้า ตั้งแต่วันนั้นผมเฝ้ามองชีวิตของคุณอยู่ห่างๆ ผมรู้ว่าคุณถูกหักหลังถูกทอดทิ้งถูกทำร้าย ผมสาบานกับตัวเองว่า จะไม่ให้ใครทำร้ายคุณอีก น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาเธอ ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นสับสน แล้วคุณขอฉันแต่งงานเพราะอะไร เพราะผมอยากปกป้องคุณ และเพราะผมรักคุณมาตลอด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เธอยืนนิ่ง ไม่รู้จะเชื่อหรือหนีดี แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากชั้นล่างของคฤหาสน์ พื้นสั่นสะเทือน หลอดไฟกระพริบ เขารีบคว้ามือเธอ ไปกับผมเดี๋ยวนี้ เธอถูกดึงออกจากห้อง กลิ่นควันไหม้เริ่มลอยมา เสียงหวีดของระบบเตือนภัยดังขึ้น ทั้งคู่วิ่งผ่านโถงยาว เธอหอบหายใจ หัวใจเต้นรัว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่ว เมื่อถึงบันไดใหญ่ เธอเห็นเงาคนในชุดดำหลายคนบุกเข้ามาจากประตูหน้า ถืออาวุธครบมือ ใครกัน เธอตะโกน แต่เขาไม่ตอบ เพียงจับมือเธอแน่นขึ้น ศัตรูเก่าของผมเขาพูดสั้นๆ พวกเขารู้ว่าผมมีบางสิ่งที่ต้องปกป้อง เขาดึงเธอเข้าทางลับหลังบันได เปิดบานประตูเหล็กที่ซ่อนอยู่หลังผนัง ภายในเป็นทางเดินแคบมืดสนิท อากาศเย็นจัดจนรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง เสียงปืนดังขึ้นด้านหลัง เธอสะดุ้ง เขาดันเธอไปข้างหน้า อย่าหยุดเขาพูดเสียงเข้ม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามหันกลับไป เธอวิ่งสุดแรง หัวใจเต้นถี่ เสียงระเบิดไกลๆดังสะท้อนในอุโมงค์ ในที่สุด พวกเขาก็ทะลุออกมาสู่สวนด้านหลังคฤหาสน์ ฝนตกหนักอีกครั้ง เหมือนคืนวันที่เธอช่วยชีวิตเขาไว้ ทั้งคู่หอบหายใจ เธอหันไปถามด้วยเสียงสั่น คุณซ่อนอะไรไว้กันแน่อคิน เขามองเธอ สายตาเต็มไปด้วยความลังเล ความจริงที่คุณไม่ควรรู้ แต่ตอนนี้มันอาจสายเกินไปแล้ว สายฝนกระหน่ำลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ ใบไม้ปลิวว่อนในลมแรง เธอยืนตัวสั่นกลางสวนที่เปียกชุ่ม เสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับเตือนภัยจากฟากฟ้า อคินยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เสื้อเชิ้ตของเขาเปียกแนบลำตัว หยดน้ำฝนไหลลงจากเส้นผมสู่กรอบหน้า แต่ในแววตานั้นไม่มีความกลัว มีเพียงความแน่วแน่กับบางสิ่งที่เขาเก็บซ่อนไว้มานาน สายเกินไป เธอถามเสียงแผ่ว คุณหมายความว่ายังไง เขาเดินเข้าใกล้ สายตายังคงจับจ้องเธอไม่วาง มีคนต้องการสิ่งที่ผมถืออยู่เขาพูดช้าๆ และตอนนี้พวกเขารู้ว่าคุณคือจุดอ่อนของผม เธอขมวดคิ้ว จุดอ่อน ใช่เขาตอบ ตั้งแต่วันที่คุณยื่นมือมาช่วยผมในคืนฝนตกวันนั้น ผมก็รู้แล้วว่าผมไม่มีวันลืมคุณได้ คำพูดนั้นแทรกเข้ามาในหัวใจของเธออย่างช้าๆ แต่เสียงปืนจากด้านหลังสวนทำให้ความอบอุ่นนั้นสลายไปทันที พวกเขามาแล้วเขาพูดเสียงเข้ม เราต้องหนี เขาจับมือเธอแน่นแล้วลากวิ่งผ่านทางเดินลับหลังสวน ต้นไม้สูงสองข้างขยับไหวในสายลมแรง เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบของความมืด พวกเขาวิ่งผ่านประตูเหล็กเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังรูปปั้น เมื่อปิดประตูลงเสียงกลไกภายในก็ดังขึ้น เผยให้เห็นบันไดหินที่ทอดลึกลงไปใต้พื้นดิน กลิ่นอับของดินและเหล็กเก่าลอยเข้าจมูก เธอหอบหายใจหนัก นี่มันที่ไหนกันแน่ ทางออกฉุกเฉินของคฤหาสน์เขาตอบ แต่ก็อาจกลายเป็นที่ซ่อนสุดท้ายของเราได้เหมือนกัน เสียงฝีเท้าดังไล่ตามมาจากด้านบน ไฟฉายวาบแสงลอดร่องบานประตู เขารีบดึงเธอให้เดินต่อไป บันไดคดเคี้ยวลงไปเรื่อยๆ อากาศเริ่มหนาวจัด มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกลงพื้นหินดังสะท้อน เมื่อถึงตอนล่างสุด อุโมงค์กว้างปรากฏอยู่ตรงหน้า ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดที่เรืองแสงจางๆ เหมือนเป็นรหัสลับของใครบางคน เธอเอื้อมมือแตะสัญลักษณ์นั้น รู้สึกถึงความเย็นเฉียบทะลุปลายนิ้ว นี่มันอะไรกันแน่อคิน เธอถามอีกครั้ง คุณเป็นใครกันแน่ เขาเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันกลับมามอง ใบหน้าเปียกฝนของเขาดูเหนื่อยและเศร้าในเวลาเดียวกัน ผมไม่ได้เป็นแค่เศรษฐีอย่างที่คุณเห็น เขาพูดเบาๆ ผมคือผู้สืบทอดของเครือข่ายที่ซ่อนอยู่ใต้โลกธุรกิจ กลุ่มที่ควบคุมอำนาจเงินและความลับของประเทศนี้ เธอเบิกตากว้าง หมายความว่าคุณเกี่ยวข้องกับองค์กรใต้ดิน เขาพยักหน้า ผมพยายามจะถอนตัวออกมาแต่พวกเขาไม่ยอมปล่อย เพราะผมรู้ความลับทั้งหมดของพวกเขา รวมถึงรายชื่อคนที่พวกเขาจะทำลาย เธอเริ่มสั่น แล้วฉันละฉันมาเกี่ยวอะไรด้วย เพราะพวกเขารู้ว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณ และถ้าพวกเขาได้ตัวคุณไป ทุกอย่างจะจบ เธอถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบาแต่จริงจัง ผมไม่อยากให้คุณเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้ เขาพูด แต่คุณอยู่ตรงนี้แล้วผมไม่มีทางเลือก ทันใดนั้น เสียงระเบิดอีกลูกดังสะเทือนจากด้านบน ฝุ่นและเศษหินตกลงมาจากเพดาน เขารีบดึงเธอหลบเข้ามุม ไฟส่องสลัวกระพริบ เธอมองหน้าเขาในเงา เราจะรอดไหม เขายิ้มบางๆ ตราบใดที่ผมยังหายใจคุณจะไม่เป็นอะไร เขาหยิบอุปกรณ์ขนาดเล็กจากกระเป๋าเสื้อ เป็นเหมือนรีโมทควบคุมที่มีสัญลักษณ์เดียวกับบนผนัง เขากดปุ่มหนึ่ง เสียงกลไกทำงานใต้พื้น ผนังอีกด้านค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นห้องลับที่เต็มไปด้วยกล่องเหล็ก และจอมอนิเตอร์นับสิบ ที่นี่คือศูนย์ข้อมูลของพวกเขา เขาบอก และผมจะจบทุกอย่างคืนนี้ เธอยืนมองอย่างตะลึง ไฟจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนในดวงตา ตัวเลขและไฟสัญญาณกระพริบสว่างไปทั่ว เขาเดินเข้าไปแตะหน้าจอ ป้อนรหัสยาวเหยียดด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ผมจะเปิดเผยทุกอย่าง รายชื่อทุกคนที่อยู่เบื้องหลังองค์กรนี้ต่อโลกภายนอก ถ้าคุณทำแบบนั้น เธอพูดเสียงสั่น พวกเขาจะฆ่าคุณ เขาหันมามอง รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนใบหน้า บางครั้งคนเราต้องยอมตายเพื่อให้ความจริงได้มีชีวิต ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงประตูเหล็กด้านหลังห้องก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าเร่งรัวเข้ามาใกล้ อคินหันกลับทันที พวกเขามาแล้ว เขาคว้ามือเธอ ดึงให้หลบหลังตู้เหล็กขนาดใหญ่ เธอได้ยินเสียงปืนขึ้นลำ เสียงฝีเท้าหนักแน่นเข้าใกล้ทุกที หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก และในวินาทีนั้น เสียงกระสุนแรกก็ดังขึ้น ก้องสะท้อนทั่วห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยความลับและคำโกหกที่กำลังจะเปิดเผย เสียงกระสุนแหวกอากาศดังสนั่น ประกายไฟแลบวาบจากปากกระบอกปืน กลิ่นควันดินปืนแผ่ซ่านไปทั่วห้องใต้ดิน เธอรีบก้มตัวลงกับพื้น เสียงหัวใจดังในหูจนกลบทุกอย่างรอบข้าง อคินคว้าเธอเข้ามาใกล้ แขนของเขากอดรัดเธอแน่นเพื่อกันกระสุน เสียงกระสุนพุ่งชนผนังเหล็กดังสนั่น เศษปูนกระเด็นใส่ใบหน้าเธอ แสบจนต้องหลับตาแน่น อย่าขยับเขากระซิบข้างหู เสียงของเขานุ่มแต่เฉียบขาด เหมือนคนที่เคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ชายในชุดดำ3คนบุกเข้ามา ถือปืนพร้อมยิง ไฟจากจอคอมพิวเตอร์ส่องให้เห็นหน้าพวกเขาเพียงครึ่งเดียว เธอมองเห็นสัญลักษณ์เล็กๆบนปกเสื้อ เป็นรูปงูพันรอบกุญแจสีทอง อคินชักปืนออกจากข้างเอว แสงจากปลายกระบอกปืนวาบขึ้นในความมืด เสียงปะทะกันของกระสุนดังก้องไปทั่วห้อง กระจกหน้าจอบางส่วนแตกกระจาย ประกายไฟวิบวับราวกับฝนดาวตก เธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นถูกกลืนไปในเสียงระเบิดเล็กๆที่ดังขึ้นตรงมุมห้อง กล่องเหล็กบางกล่องล้มลง เอกสารจำนวนมากปลิวว่อนในอากาศ อคินยิงสวนกลับอย่างแม่นยำ ร่างของชายชุดดำคนหนึ่งล้มลง อีก2คนถอยไปตั้งหลักหลังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เขาหันมามองเธอ ทางนั้น เขาชี้ไปที่ช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ที่เพดานด้านข้าง เธอส่ายหน้า มันแคบเกินไปฉันปีนไม่ได้ เขายิงสวนออกไปอีกนัด เสียงกระสุนพุ่งเฉียดหูของเธอ คุณต้องปีน เขาตะโกน อย่าเถียง เธอกัดริมฝีปาก มือสั่นขณะคว้าขอบเหล็ก เท้าเหยียบกล่องที่โยกเยก เขาช่วยดันตัวเธอขึ้น แรงระเบิดอีกครั้งทำให้พื้นสั่นสะเทือน เธอปีนเข้าไปในช่องนั้น อากาศร้อนอับจนแทบหายใจไม่ออก เสียงปืนยังดังอยู่ข้างล่าง อาคิน คุณล่ะ เธอตะโกนจากช่องแคบ แต่เสียงของเขาไม่ตอบกลับมาในทันที ผ่านไปไม่กี่วินาทีที่เหมือนนานชั่วชีวิต เขาก็ตะโกนตอบ ผมจะตามไปทีหลัง ไม่ เราต้องไปด้วยกัน ฟังผม เสียงเขาเข้มขึ้น คุณคือสิ่งเดียวที่ผมต้องปกป้อง น้ำตาไหลลงแก้มเธอทันที หัวใจร่วงลงไปในช่องว่างของความกลัว แต่ไม่มีเวลาโต้เถียง เสียงรองเท้าทหารวิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอคลานไปข้างหน้าในช่องทางแคบ เสียงโลหะเสียดสีดังทุกครั้งที่เธอขยับตัว แสงไฟจากปลายทางลอดเข้ามา เธอรีบมุ่งหน้าไปยังแสงนั้นด้วยหัวใจที่เต้นรัว เมื่อออกจากช่องเธอพบว่าตัวเองอยู่ด้านหลังคฤหาสน์ ตรงบริเวณที่เคยเป็นโรงเก็บรถร้าง ฝนยังคงตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังจนพื้นสั่น เธอหันกลับไปมองช่องที่เพิ่งปีนออกมา แต่ไม่มีใครตามมา ไม่มีเงาของอคิน อคิน เธอตะโกนสุดเสียง เสียงฝนกลืนทุกคำของเธอ ไม่มีคำตอบ อยู่ดีๆ เสียงระเบิดใหญ่ก็ดังสนั่นจากใต้ดิน เปลวไฟพุ่งทะลุขึ้นมาทางปล่องระบายอากาศ เธอล้มลงกับพื้น แรงระเบิดกระแทกอากาศจนหูอื้อ เธอมองไปที่คฤหาสน์ เปลวไฟสีส้มลุกโชนจากหน้าต่าง ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ฟ้า เธอตะโกนชื่อเขาอีกครั้ง เสียงของเธอสั่นสะท้าน อาคิน ได้ยินไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง และกลิ่นควันไหม้ที่ลอยฟุ้งในอากาศ เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบ น้ำตาผสมกับฝนจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่แล้ว ท่ามกลางเสียงฝนและไฟที่ลุกโชน เธอเห็นเงาร่างหนึ่งเดินออกมาจากควันหนาทึบ ร่างนั้นโซซัดโซเซ เลือดไหลตามแขน แต่ยังคงยืนได้ เธอลุกขึ้นวิ่งไปหาเขาทันที อาคิน เขาหันมาช้าๆ แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากของเขามีรอยยิ้มจางๆ ผมบอกแล้ว เสียงของเขาแผ่วเบา ตราบใดที่ผมยังหายใจ คุณจะไม่เป็นอะไร เธอโผล่เข้าไปกอดเขาแน่น ฝนตกหนักจนไม่รู้ว่าอะไรคือน้ำตา แต่ในอ้อมแขนนั้นเธอสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ความเย็นเฉียบของโลหะที่ซ่อนอยู่ในมือของเขา เธอผละออกเล็กน้อย มองเห็นในมือของอคินคือกล่องดำขนาดเล็ก บนฝาปิดมีตราสัญลักษณ์เดียวกับบนผนังในห้องใต้ดิน นี่คืออะไรเธอถามเสียงสั่น เขามองกล่องนั้น แววตาเต็มไปด้วยความลังเล สิ่งที่พวกเขาตามหาเขาตอบ และสิ่งเดียวที่อาจทำลายทุกอย่างได้ รวมถึงตัวผม เธอชะงัก สายฝนยังคงตกไม่หยุด และในวินาทีนั้น ไฟจากคฤหาสน์สะท้อนในดวงตาทั้งคู่ เหมือนเปลวเพลิงที่กำลังรอจะเผาผลาญความลับทั้งหมดให้มอดไหม้ เธอยืนนิ่งมองกล่องดำในมือของเขา กล่องเล็กขนาดเท่าฝ่ามือ แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนในท้องฟ้ามืดครึม กลิ่นดินเปียกและควันไฟผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก ทำไมพวกเขาถึงต้องการมันนัก เสียงของเธอสั่น มันคืออะไรแน่อคิน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า สายฝนไหลผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล เสียงหายใจของเขาหนักและแผ่ว ในกล่องนี้มีข้อมูลทั้งหมดของเครือข่าย ทุกบัญชีลับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าการยักยอก และการล้มรัฐบาลหลายประเทศ เธอตาโต นั่นหมายความว่า ใช่เขาพูดแผ่วเบา มันคือกุญแจที่สามารถทำลายทั้งจักรวรรดิใต้ดินนี้ได้ เสียงฟ้าผ่าอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนพื้นดินใต้เท้าสั่น หัวใจของเธอเต้นแรงจนปวด แต่ถ้ามันสำคัญขนาดนั้น คุณจะทำยังไงต่อ เขามองกล่องในมือ นิ้วของเขาเกร็งแน่น ผมต้องทำลายมันก่อนที่พวกเขาจะได้ไป ไม่เธอตะโกน คุณบอกเองว่านี่คือหลักฐานทั้งหมด ถ้ามันถูกทำลายแล้ว เราจะพิสูจน์ความจริงได้ยังไง เขาเงียบ เสียงฝนกลบความเงียบระหว่างพวกเขา ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความแค้น ความรัก และความเสียใจที่ลึกจนเธอไม่อาจอ่านออก บางครั้งความจริงก็อันตรายกว่าความลวงเขากล่าวช้าๆ มันสามารถฆ่าคนบริสุทธิ์ได้อีกมากถ้าตกไปอยู่ในมือผิด เธอส่ายหน้า แต่เราจะหนีไปได้ตลอดเหรอคุณเองก็รู้ว่า พวกเขาจะตามเรามาอีก เขายิ้มเศร้า ผมไม่ได้คิดจะหนี เธอชะงัก ฝนเริ่มเบาลง แต่ลมหายใจของเธอเริ่มหนักขึ้น หมายความว่าอะไร อคินมองเข้าไปในตาเธอ ผมต้องกลับไปเผชิญหน้ากับพวกเขา ผมเป็นคนเริ่มทุกอย่าง ผมต้องเป็นคนจบมันเอง ไม่ เธอส่ายหน้าแรง คุณจะตาย บางทีนั่นอาจเป็นราคาที่ผมต้องจ่าย ผมใช้ชีวิตมาทั้งหมดในเงามืด แต่คุณคือแสงเดียวที่ทำให้ผมอยากมีชีวิต น้ำตาของเธอไหลผสมกับหยดฝน อย่าทิ้งฉันอีก ฉันเพิ่งเสียทุกอย่างไปในวันแต่งงานนั้น คุณอย่าทำให้ฉันต้องเสียคุณไปอีก เขาเอื้อมมือเช็ดน้ำตาให้เธอเบาๆ ผมสัญญาเขากระซิบ ว่าผมจะกลับมา ถ้าผมยังมีลมหายใจ เธอสั่นหัว มือจับแขนเขาแน่น ไม่ฉันจะไปกับคุณ เขาส่ายหน้า ไม่ได้ ผมต้องการให้คุณหนีออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาหยิบกุญแจเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อ ไปที่ท่าเรือเก่าข้างผาแดง จะมีคนรอรับคุณที่นั่น อาคิน เสียงของเธอสั่นพร่า ฉันขอแค่คุณกลับมา เขามองหน้าเธออีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ผสมด้วยความสิ้นหวัง แล้วเขาก็โน้มตัวลงจูบหน้าผากเธอ ริมฝีปากของเขาเย็นจากฝนแต่สัมผัสนั้นอบอุ่นกว่าทุกสิ่ง จำไว้นะเขาพูดช้าๆ อย่าเชื่อใครที่บอกว่ารักคุณ จนกว่าจะเห็นเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน เขาถอยหลัง หันหลังเดินไปทางคฤหาสน์ที่ยังลุกไหม้อยู่ ฝนตกโปรยบนเงาของเขาจนพร่ามัว เธอตะโกนเรียกชื่อเขาอีกครั้ง แต่เขาไม่หันกลับมา แสงไฟสีส้มจากเปลวเพลิงสะท้อนกับผิวกล่องดำในมือเธอ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังขึ้นจากที่ไกล เธอยืนนิ่งมองตามเงาของเขาที่ค่อยๆหายเข้าไปในม่านควัน มือของเธอกำกล่องนั้นแน่น รู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆจากภายใน เหมือนมันมีชีวิต เหมือนมันรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น จากนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นอีกครั้งจากคฤหาสน์ เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงจรดฟ้า แรงลมปะทะหน้าเธออย่างแรงจนต้องยกมือบัง เธอตะโกนชื่อเขาอีกครั้งสุดเสียง แต่สิ่งที่ตอบกลับมา มีเพียงเสียงคลื่นและเศษเถ้าที่ปลิวตามลม เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือกำกล่องนั้นไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เสียงในหัวเธอยังคงก้อง เสียงของเขา เสียงที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตเธอ ตราบใดที่ผมยังหายใจ คุณจะไม่เป็นอะไร น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอมองไปยังคฤหาสน์ที่กลายเป็นเถ้าถ่าน และในใจของเธอ คำถามหนึ่งยังคงวงเวียนไม่จาง เขายังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ หรือเขาได้จากเธอไปตลอดกาลแล้ว รุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันส่องผ่านม่านหมอกบางๆ กลิ่นไอทะเลจางๆลอยมาตามลม เธอยืนอยู่บนหน้าผาแดง ในมือยังคงถือกล่องดำที่ครั้งหนึ่งเขาฝากไว้ แสงแดดสะท้อนกับผิวโลหะของกล่อง ดวงตาเธอว่างเปล่าแต่หัวใจกลับเต้นแรง ทุกครั้งที่ลมพัดเธอเหมือนได้ยินเสียงของเขา เสียงที่เคยกระซิบว่าอย่ากลัวผมอยู่ตรงนี้ เธอเปิดกล่องออกช้าๆ ภายในไม่ได้มีเพียงข้อมูล แต่มีจดหมายสั้นๆพับไว้อย่างเรียบร้อย กระดาษเปียกชื้นนิดหน่อยแต่ยังอ่านได้ชัด ถึงเธอผู้หญิงที่สอนให้ผมรู้จักความรักจริง ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่า ผมทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว ผมไม่ต้องการให้คุณจำผมในฐานะชายผู้หายไปในเปลวไฟ แต่ขอให้จำผมในฐานะชายคนหนึ่งที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้มีชีวิตใหม่ น้ำตาของเธอไหลรินอีกครั้ง แต่อุ่นกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะเข้าใจ เธอเงยหน้ามองฟ้า เมฆค่อยๆแยกออก แสงส่องลงตรงทะเลระยิบระยับราวกับทองคำ เธอค่อยๆปล่อยกล่องนั้นตกลงสู่ทะเล เสียงกระทบผิวน้ำดังแผ่วเบา และกล่องนั้นค่อยๆจมหายไป เหมือนปิดฉากเรื่องราวทั้งหมด เธอยิ้มทั้งน้ำตา ยกมือแตะหัวใจของตัวเองเบาๆ ขอบคุณนะอคิน จากนั้นเธอเดินจากหน้าผาไป แสงแดดส่องต้องเรือนผมสีดำของเธอ ลมพัดกลิ่นทะเลหอมอ่อนๆตามหลัง ทุกก้าวที่เธอก้าวไป ไม่ได้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความหวังใหม่ และความทรงจำของชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่ง เคยรักเธออย่างหมดหัวใจ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงลมหายใจสุดท้ายของเขา ที่ยังคงอยู่ในสายลม อบอุ่นอ่อนโยนและนิรันดร์